เรื่องของโรงกลั่นเนี่ยนะคะเรื่องค่ากลั่นนะเชื่อว่าทุกฝ่ายเองเนี่ยก็เห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านบอกแบบนี้ก็วอนร่วมไม้ร่วมมือประหยัดนะคะลดได้เป็นแสนล้านแต่ว่าประหยัดทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียกว่าประหยัดรัดเข็มขัดกันเต็มที่นะคะเพียงแต่ว่านะในเรื่องของ
ครับ ครับ
ราคาค่ากลั่นเนี่ยยังไงประชาชนก็อยากทราบนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านควบอยู่2ตำแหน่งด้วยกันก็คือนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
ครับ
ชี้แจงประเด็นค่าการกลั่นน้ำมันค่ะท่านบอกว่าที่ผ่านมาค่าการกลั่นน้ำมันในประเทศนั้นอยู่ในระดับต่ำมาหลายปีนะคะนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็เลยส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยลดลงคือช่วงโควิดเนี่ยคนออกจากบ้านน้อยลงใช้น้ำมันน้อยลงท่านว่าแบบนั้นแต่ว่าต่อมาโควิดเนี่ยมันเริ่มคลี่คลาย
ครับ
ตลาดน้ำมันเกิดภาวะผันผวนจากสถานการณ์สู้รบของรัสเซียยูเครนนะคะ
ครับ
ความต้องการใช้น้ำมันก็เพิ่มมากขึ้นทำให้ค่าการกลั่นน้ำมันเนี่ยมันก็สูงขึ้นตามข้อมูลจากสำนักงานนโยบาย และแผนพลังงานเขาก็เผยแพร่อัตราค่ากลั่นน้ำมันให้ทราบอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยเดือนมิถุนายนอยู่ที่ประมาณ5 บาท20
ครับ
สตางค์ต่อลิตรยืนยันว่าไม่ใช่8บาทตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้นะคะท่านบอกว่านะยืนยันว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ที่5บาทกับ20 สตางค์ต่อลิตรนะคะค่ากลั่นนะ
ครับ
ยืนยันว่าไม่ใช่8บาทตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้ท่านยืนยันมาแบบนี้แล้วก็ในส่วนของกระทรวงพลังงานเนี่ยนะคะก็ได้มีการหารือกับผู้ประกอบการโรงกลั่นค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายด้วยนะคะซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่าการกลั่นน้ำมันก็จะมี ขึ้นลงตามกลไกตลาดกลุ่มปตท.เนี่ยเขาไม่ได้มุ่งกำไรสูงสุดเพียงอย่างเดียวนะอันนี้ในส่วนของ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานท่านบอกมานะคะมองเห็นประโยชน์ของประชาชนสังคมสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลก็ต้องสร้างความสมดุลให้อยู่ได้ทั้งประชาชนและผู้ประกอบการเพราะโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยถือเป็นความมั่นคงทางพลังงานของประเทศนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าจะมีส่วนลดคืนกลับมาให้ประชาชนกรณีของน้ำมันเบนซินส่วนดีเซลก็ให้ตรึงอยู่แล้วนะคะไม่เกิน35บาทต่อลิตร
ครับ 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 ครับ
สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างน้อยเดือนนี้แล้วนะ
ครับ
อย่างน้อยๆเดือนนี้นะคะก็จะอยู่ที่35แล้วก็จะช่วยลดภาระกองทุนน้ำมันด้วยนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกแบบนี้ส่วนกรณีประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเนี่ยน้ำมันก็ถูกกว่าบ้านเรานะ
อืม ครับ
อันนี้ท่านก็บอกมาบอกว่า
อืม
ไม่สามารถเทียบกันได้เนื่องจากว่ามาเลเนี่ยมีการผลิตและส่งออกน้ำมันมีความมั่นคงทางพลังงานอยู่ในระดับสูงทำให้รายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ประชาชนเนี่ยจะช่วยเหลือได้ก็คือการประหยัดพลังงานนะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายของประเทศดูได้จากเว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานนะคะที่มีคำแนะนำว่า10มาตรการในการประหยัดพลังงานต่างๆเช่นประหยัดไฟฟ้าประหยัดน้ำมันเนี่ยทำยังไงหากว่าทุกคนร่วมมือกันก็ลดได้ถึง
ครับ
10% หรือมูลค่าประมาณ 200,000 ล้านบาท